ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม เอฟ ซี ยี่สิบห้า และเกมมือถืออื่นๆ อีกเช่น fcmobile เอ็น บี เอ ราคาถูกกว่าเติมเองเยอะมาก ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up มาครับ เดี๋ยวผมจับจัด เทียริส Base ICON ทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้า ตัวครับ อย่างเยอะนะ โอเคแน่นอนครับเหมือนเดิมครับ ผมก็จะจัดปกติเป็นสี่ rank ใช่ไหมอันนี้ผมจัดเป็นห้า rank เพราะตัวมันเยอะ ก็จะได้แบบว่าเฉลี่ยถั่วเฉลี่ยถั่วกันไปหน่อยครับนะ ก็จะมีระดับ S เทพ End Game End Game ในที่นี้คือแบบว่าในความหมายของผมคือ End Game จริงๆนะ แต่เป็น End Game ในระดับที่แบบว่ามึงแบบไม่ซีเรียสอ่ะ คือมันก็ใช้ได้อ่ะ ใช้ยันจบภาคได้ครับ แต่ว่าถ้ามึงแบบว่าเน้นหน่อย ก็จะมีตัวที่ดีกว่า พอสมควรเลย พอสมควรเลยครับ มันจะมีอยู่ตัวที่ End Game แต่แบบว่าไอ้เหี้ยแบบมันก็ใช้ได้อะจนจบภาคอะแต่ว่ามีตัวที่ดีกว่าแน่นอน แล้วก็อาจจะเข้าถึงง่ายด้วย ถัดมาครับ A เก่งใช้ยาวๆครับ B กลางๆพอได้ C ฝืนใช้แล้วก็ F กระโปกหมาครับ ผมมั่นใจเลยว่าเดี๋ยวจะมาอยู่ตรงช่องสีเขียวเนี่ยเยอะที่สุดละ โอเค เดี๋ยวเริ่มกันทีละตัวเลยแล้วกันครับผมนะ เริ่มที่ตัวแรกก่อนครับอาบิลิอาบิลินี่ผมว่า กลางๆพอได้ถ้าเทียบกับกองกลางยุคนี้ครับ ก็เป็น box to box ที่แบบว่ามี passing dribbling ที่โอเค แล้วก็มีเอ่อ play style ติกิตาก้าด้วย stat ถือว่าโอเค สอบผ่านครับ ในฐานะนักเตะใช้งานทั่วไป ผมว่าตัวนี้ไม่ได้หวือหวาหรือโดดเด่นอะไรมาก แต่ก็ไม่ได้กากกัวคือใช้ได้เลยอาเกเรเลอร์นี่ผมว่าฝืนใช้ครับ ผมว่าไม่ถึงกับแย่นะ ไม่ถึงกับแย่ครับด้วย stat ของมันแต่ตัวมันค่อนข้างเตี้ยครับสำหรับอาเกเรเลอร์ ผมเคยเจอใน เอส บี อยู่หลายดอกก็โดนปั่นคมๆก็หายครับนะสำหรับอาเกเรเลอร์ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับแบบโอ้โหแบบ กระโปกอะไรอย่างเงี้ยนะ ถัดมาครับบัตโจ้ผมว่าฝืนใช้ได้ครับ อย่างน้อย dribbling ดีมาก อย่างน้อยครองบงครองบอลดีมากจะไม่พิ้วมากจ่ายบอลดีครับ แต่ความเร็วกับเรื่องยิงอะไรไม่มี คือฝืนใช้ ใช้ตัวอื่นดีกว่า ถ้าใช้บัตโจ้สำหรับผมคือฝืนใช้ครับ จีบารีถึงจะ weak foot สามแต่ stat ถือว่ามาทาง meta เลยครับผมนะ เร็วพลิ้วด้วยครับผมยิงคม ตัวนี้ขึ้นชื่ออยู่แล้วจีบารีครับ บาเลซี่นี่ผมว่ากระโปงหมาเลยครับไป ไม่พูดเยอะนะกระโปงหมา น่าจะเข้าใจกันครับ จอห์นบาร์ผมว่าฝืนใช้ได้ครับ เทคนิคความเร็วพอมี dribbling พอได้ หนาใหญ่ เบคแฮมนี่ก็ต้องเรียนตรงๆว่าค่อนข้างกระโปงหมาครับนะ ค่อนข้างกระโปงหมาเลยสำหรับ อาร์ เอ็ม ซี เอ็ม สามสามนะ ถัดมาเดนิสเบิร์กแคมป์ก็ค่อนข้างกระโปกหมาครับนะ ความคล่องตัวก็ไม่ได้ดีมาก ยิงคมอย่างเดียวครับที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไร จอห์นเบสนี่ผมว่าเก่งครับ สี่สี่ ด้วย แล้วก็เร็วแล้วก็คมพลิ้วด้วย จอห์นเบสครับ เรือล่องบองผมว่าใช้ได้ เพราะว่าเอาจริงๆชนอยู่ในเกรดสาลีบาครับ ซึ่งสาลีบาก็ถือว่าเป็นนักเตะมาตรฐานทั่วไปแล้วตอนนี้ เรือลองบองก็ไม่ต่างกัน แต่ดีตรงได้ link icon ครับ บุฟฟอน end game ครับ ใช้ได้ยาวๆครับ มีนะมีตัวนี้ตัวเดียวเหมือนมีสิบแปดแขนไอ้เหี้ยมึงเคยมึงเคยเห็นประตูนักเตะเซียวริมยี่ปะเคยเห็นประตูนักเตะเซียวริมยี่ปะไอ้เหี้ยไอ้ยิงมากี่ลูกก็ได้ประตูทีมปีศาจอ่ะสองตัวรวมร่างกันมันเป็นบุฟฟอนครับ ล้อเล่นครับผมว่ามันเก่งอยู่นะบุฟฟอนใช้งานได้ครับ เกรดเดียวกับพวกแบบไอคอน จี เค ทั่วไปนั่นแหละ ถัดมาคาฟูผมว่าเก่งครับใช้ยาวๆ แล้วก็ stat defense อะไรอะไรเงี้ยดีครับ แต่ผมว่าให้ไม่ถึงขั้น end game เพราะเดี๋ยวเราจะเจอแบ็คขวาที่เก่งกว่านี้แล้วก็แบบเข้าถึงแบบง่ายมาก ง่ายมากใช้คำว่าง่ายมากเลยนะแบ็คดีๆ เดี๋ยวมีเพียบเลยครับแถวๆช่วง Team of the Season เพียบเลย ถัดมาโซริดแคมเบลผมว่าพอได้ครับโซริดแคมเบล playstyle ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่มันหนามากโซริดแคมเบลนี่ปะทะนี่ค่อนข้างชัวร์ครับแล้วก็ความเร็วไม่ค่อยจัด defense ไม่ค่อยสูง แต่ก็ถือว่าเกรดใช้งานได้ครับสำหรับไอคอนคานาวาโร่สำหรับผมฝืนใช้ครับเซนเตอร์แบ็กตัวเล็ก ความเร็วโอเคแหละพอใช้ได้ครับ defense ดีมากๆ แต่ว่าตัวเล็กไม่ชอบครับ เอริกคันโตนาผมว่ากลางๆพอใช้ได้ เคยใช้ไอดีน้องมอสเนี่ยแหละ มันจะทื่อๆหน่อย ทื่อๆหน่อย แต่ว่าคมคมแล้วก็จ่ายบอลโอเค แต่ความหนาความอะไรความพลิกตัวของมันนี่ถือว่าค่อนข้างอึดอัด เล่นแล้วค่อนข้างอึดอัด แต่ว่าใช้ได้ครับใช้ได้ ก็ยังมียังมีฤทธิ์เดชในในในบางจังหวะ อยู่ที่คนใช้ด้วยผมว่า แต่ว่าถ้าเอาแบบว่าทั่วไปก็อยู่ประมาณนี้ ปูโยนี่กระโปกมาแน่นอนครับช้าเกินไปคาร์ลเบโต้ผมให้เกรดเดียวกับคาฟูครับจะสลับเป็นเซนเตอร์ก็ได้หรือแบ็กก็ได้ตัวนี้ใช้งานได้ทั้งคู่ คาซิยัสภาคนี้ผมว่าไม่ได้หวือหวามาก ไม่ได้หวือหวามากเทียบกับภาคที่แล้วโคตรเก่งเลยภาคนี้ถือว่าอยู่ในเกรดใช้งาน อยู่ในเกรดใช้งานแต่ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากครับ ชาวตันนี่เก่งครับเก่งแล้วก็ยิงแรงทองเร็วด้วย แล้วก็ยิงดีด้วยจ่ายบอลโอเคด้วย dribbling ก็ดีครับแถม weak foot ห้าอีกโหเก่งเลยครับชาวตัน แอชลีโคนี่ผมว่าพอได้ ช้าไปหน่อยสำหรับยุคนี้ครับเครสโปนี่กระโปกหมาครับ โยฮันคราฟ เอาจริงผมว่าถ้าไม่คิดอะไรมากก็จบได้นะ ถ้าแบบว่ามึงเป็นสายแบบว่าสายแบบ ปล่อยสบายๆอะไรอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยไม่ได้ทีมต้องทันเขาอะไรอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยมันใช้จนจบได้นะ เพราะมันห้าห้าหนึ่งเลยครับ แล้วก็ยิงจ่ายเลี้ยงเนี่ยมันครบหมด อาจจะทื่อๆหน่อยตรง balance แต่ยิงจ่ายเลี้ยงครบหมด playstyle อาจจะไม่ดีมาก แต่ว่า stat ผ่าน skill move ห้า weak foot ห้ายืนกองหน้าได้ ซี เอ็ม ได้ ก็ถือว่าจบอยู่นะ ถือว่าจบอยู่ครับ แต่ว่าแน่นอนแหละ เดี๋ยวมีตัวดีกว่ามาแน่นอนอยู่แล้วครับ แต่ว่าบางทีมก็จะปะปลายห้าสี่สี่ห้าบ้าง ห้าห้าก็จะมี ถ้าถ้าห้าห้าแล้ว stat ดี playstyle ดี ส่วนใหญ่จะค่อนข้างมีราคานิดนึง หรืออาจจะต้องฟาร์มทำในช่วง futty อะไรอย่างงี้ ส่วนเทโอครับ ถ้ามึงแบบว่าสมองมึงโล่งเลยก็ใช้ได้ครับ ดาวกิดนี่เก่งดีครับ ปั่นคมอาจจะจ่ายแย่ไปหน่อยแต่ปั่นคมแล้วก็ความเร็วถือว่าพอมีครับ เดลนี่ผมว่าเป็นรองดาวกิดกลางๆพอได้ อาจจะแบบว่าความเร็วไม่ดีมาก แต่ว่าลักษณะก็จะคล้ายๆดาวกิดแต่เดลจะจ่ายดีขึ้นมาแทนแต่ความเร็วไม่ดีมาก ดาวกิดจะความเร็วดีกว่าแต่จ่ายไม่ดีเท่า แต่ในฐานะกองหน้าเนี่ยดาวกิดจะดีกว่า ซี เอ็ม ผมให้เดลครับ เดซซี่ผมว่าพอได้ครับ ไม่ได้เก่งนะสำหรับผม เพราะว่าตัวมันค่อนข้างผอมครับ แย่งบอลเก่ง แย่งบอลจากเท้าเก่งแต่ปะทะไม่ค่อยดีครับ ด็อกบาร์นี่หูของดีครับ ยิงแรงทองแล้วก็หนาใหญ่ เล่นบอลกลางอากาศดีครับ อาจจะไม่เร็วมาก แต่ว่าคุณสมบัติความเป็นกองหน้า เป็นตัวฉีกเป็นตัวทะลวงที่ดีครับ ปีเตอร์เช็คนี่ผมว่ากลางๆพอได้ครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คงจะ end game ไปแล้ว เพราะ สิบแปด win อุดแชมป์ สิบแปด win ดิวิชั่น elite แบบสบายๆเก่งนะ แต่ต้องขยับประตูเป็นครับ ถัดมาบูรูตาเกโยเก่งครับ บูตาเกโยเก่ง อ่า อ่า weak foot ห้าด้วย skill move สาม weak foot ห้า แล้วก็เร็วคมสองเท้าครับ เอเซียนผมว่าตอนนี้อยู่พอได้ ถ้าเมื่อก่อนจะให้เก่งแต่ตอนนี้ได้แค่พอได้แล้วเอเซียน เพราะว่าจ่ายไม่ค่อยดีครับ แล้วก็เป็นสายประทะ เอโต้เก่งครับ เร็วคม ยูเซ อัปเกรดมาจากเอโต้อีกขั้น แต่ไม่ถึงขั้น end game ครับ เร็วคม จ่ายบอลอาจจะไม่ดีมาก แต่ทันสองเท้า ยูเซนี่จะดูเหนือกว่าเอโต้ขึ้นมาอีก step หนึ่งครับ เฟอร์ดินานด์เฟอร์ดินานด์ผมว่าเก่งดี ด้วยความที่ว่าพี่แกมี anticipate ด้วย แล้วก็ความเร็ว แปดสิบสอง อ่า defense เก้าสิบ physical แปดสิบห้า ก็เหมือนอัปเกรดมาจากสาลิบาเล็กน้อยครับนะ เอียโรเวอร์ชันนี้ไม่ไหวครับข้ามเลย ตอเลสตอนนี้ผมว่าพอได้ เพราะว่ามันเป็นรองบูตาอยู่หน่อย ตอเลสคือเร็ว แล้วก็คมครับ แต่ว่ามันค่อนข้างทื่อเลย ได้เลยว่าทื่อเลย แล้วก็จ่ายบอลไม่ดีครับ ฟวดดี้ผมว่า ได้แค่ฝืนใช้ว่ะ ฟวดดี้ครับ ถ้าเทียบกับอาบิลิผมยังชอบอาบิลิมากกว่าครับ ถ้าเทียบกับฟวดดี้ฟวดดี้ผมว่าได้แค่ฝืนใช้สวัสดีครับแบงค์สวัสดีครับ กาลินชานี่เก่งครับ skill move ห้า weak foot สี่อาจจะยิงไม่คมมาก แต่ก็ความเร็วถือว่าโอเคครับแปดเก้าแล้วก็dribbling กับ passing ดีมากครับกระจังกระโปรงหมาไป เจอหลาด ผมว่าฝืนใช้ใช้ได้แหละ ถ้าจะใช้จริงก็ฝืนใช้ ยิงแรงเจอหลาดไปใช้ตัวล่าสุดดีกว่า กุลลิตนี่เก่งครับ ซี เอ็ม สำหรับ ซี เอ็ม นะ ผมตีต่างมันเป็น ซี เอ็ม ครับ อาจจะทื่อ อาจจะพลิกตัวช้าอะไร แต่ว่าเรื่องของ เอ ไอ แล้วก็เรื่องของ passing แย่งบอลอะไรอย่างนี้ถือว่าดีครับ ฮัจจี้ฝืนใช้ครับ คล่องตัวแต่ยิงแรงแต่ว่าความเร็วไม่ค่อยจัด แฮมผมให้อยู่ระดับเดียวโยนครับครับ ก็คือเป็นกองหน้าที่เร็วคม เอ ไอ ดี ยิงได้สองเท้า skill move ห้า weak foot ห้า ตัวนี้อยู่ระดับเดียวโยนโยนครับครับ ก็คือ ถ้าแบบว่าไม่ได้แบบ จะต้องตามทุกคนให้ทันทีมอะไรอย่างนี้ เอาว่าใช้งานได้ใช้ได้นะจบครับ อองลีนี่ผมว่า อ่ะผมเอาไว้นี่แล้วกันผมว่ามันก็มีฤทธิ์เดชของมันอยู่ถึงแม้ว่ามันจะทื่อมากก็เถอะมันความคล่องตัวมันมันไม่ค่อยดีครับแต่ว่าเร็วแล้วก็คมครับจ่ายบอลถือว่าค่อนข้างโอเคด้วยอองรีนะ เฮอร์นันเดสกระโปงเลยครับยุคนี้ แจซินโยเช่นเดียวกันครับเก่งครับตัวนี้ห้าสี่แล้วก็มีลาปิดทองด้วยเก่งยิงเหมือนจะคมแต่ไม่ค่อยคม จ่ายบอลกลางๆครับตัวนี้ กาก้านี่ผมว่าพอได้ครับหนืดๆทื่อๆแต่ว่าเออโอเวอร์ถือว่าดีอยู่ รอยคีนนี่มีข้อดีอย่างเดียวคือลิงเขียวด็อกบาร์ครับ มิโลสลาโปเต้ผมว่าฝืนใจได้เดี๋ยวไปใช้ตัวอื่นนะ แพทริกไควะกระโปกหมาครับโรนัลคูมันกระโปกหมาครับฟิลิปลามถ้าในฐานะแบ็คเนี่ยผมว่าไม่ไหวตีต่างมันอยู่ใน ซี เอ็ม แล้วกันผมว่าพอได้ครับแต่ weak foot สาม skill move สามสำหรับความเร็วก็ถืออะไรพอมี defense พอมีแต่ว่า ฝืนใช้อ่ะผมว่าใช้ตัวอื่นดีกว่าครับแลมพาร์ดนี่ผมว่าไม่ไหวครับ weak สามด้วย ลาสันกระโปกหมาครับลาวดูฟกระโปกหมาครับลีนิเกอร์ครีกระโปกหมาครับเออลืมกาก้าไม่หนืดนะเลย ฟิโก้ฟิโก้ผมว่ากลางๆพอได้เล่น ซี เอ็ม นะผมชอบมัน ซี เอ็ม มากกว่าครับเป็นปีกอาจจะดูทื่อไปหน่อยแต่พอเป็น ซี เอ็ม มันจะแพรวๆหน่อยความเร็วพอมียิงบอลพอได้แต่เลี้ยงกับจ่ายบอลที่ถือว่าพอโอเคอยู่ มาเกเรเร่ มาเกเรเร่ผมว่าเป็นรองเอเซียนครับก็คือจะเป็นพวกแบบทรงแบบอาจจะจ่ายบอลไม่ดีมากความเร็วพอมีแล้วก็แย่งบอลเก่งแต่เอเซียนแม่งปะทะดีกว่าเยอะเลยครับ ปะทะดีกว่าเยอะเลยครับ เมาดีนี่นี่ ไม่ต้องสืบครับเก่งอยู่แล้วครับใช้ยาวๆครับนะ มาเตอุสเช่นเดียวครับเก่งครับใช้ยาวๆติดอย่างเดียวคือความคล่องตัวมันถึงตัวเล็กนะ มิยามะนี่ผมให้ฝืนใช้แล้วกันครับเคยเจออยู่ทีหนึ่งมิยามะไม่ค่อยไม่เคยเล่นเหมือนกันนะตัวนี้แต่ว่าเคยเจออยู่ทีหนึ่งครับรู้สึกไม่ได้แบบว่ามีอิทธิฤทธิ์อะไรเร็วก็ไม่เร็วนะ พี่เกริกมุลเลอร์นี่ผมว่า กลางๆพอได้ช้ากว่าตอเลสหน่อยแต่คมกว่าเยอะครับสไตล์คล้ายกัน บ๊อบบี้มัวกระโปงหมาครับเน็ตเวทนี่ end game ครับ <laughs> ในด้านขยำนมนะเน็ตเวททุย เน็ตเวทที่ผมว่าจริงๆนะไอ้เหี้ยฝืนใช้อะไรกันครับไอ้เหี้ยยิงแรง ไอ้เหี้ยยิงแรงได้ใน ซี เอ็ม ก็ยิงแรง feel แบบเจอหลาดแต่อย่างน้อยได้สองเท้าครับนะ เนต้านี่กระโปงหมาครับโอเว่นนี่ผมว่าก็กระโปงหมาเช่นเดียวกันเปเล่ ผมว่าเปเล่เก่งมาก สำหรับผมผมว่าผมให้อยู่ end game เลยครับเปเล่สำหรับคนที่ถอดสมองเล่น end game เลยครับใช้ได้คือ stat มันสูงมากๆความเร็วเรื่องของการยิง dribbling แล้วก็ passing มาลง balance เอ ไอ มันดีหมดครับนะ take diff ติด ห้าสี่ อาจจะ weak foot อาจจะน้อยกว่าพวกนี้หน่อยแต่ว่า stat พี่แกเหนือกว่า เอ็มมาตูเอลปิตินี่ฝืนใช้นะครับ ตอนนี้มีตัวเดียว ปีชนนี่กากมากครับ ปีชน เปโลช้าเกินไปครับ ปีแลนด์นี่ทื่อมากครับ ปิ้นหม่งแรงทองไป พุทกัสนี่ผมเพิ่งได้มา เอาจริงนะ ผมว่าเนี่ยอยู่ในเนี่ยก็คือเก่งนะครับ weak foot สามกระดูดบอลทองอาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์มาก แต่ว่าสตรง stat อะไรมันก็ดี แล้วก็มันไม่ค่อยเสียบอลง่ายด้วย มันเป็นตัวที่ไม่ค่อยเสียบอลง่ายครับเวลาเล่น ความคมก็อยู่ในเกรดที่ดีอ่ะ ก็ระดับเดียวกับเอ็มบัปเป้หนึ่งมาหน่อยครับนะ ลาอูนผมว่าพอได้ครับ ลาอูนผมว่าพอได้ ปั่นทองอาจจะช้าไปหน่อย แต่ว่าก็คล้ายๆมุลเลอร์เนี่ย drop มาจากมุลเลอร์หน่อยครับนะ ริเวอรี่นี่ผมว่าพอได้เหมือนกัน ไม่ถึงกับเก่งนะ ผมว่าริเวอรี่อ่ามัน dribbling ดีมากก็จริงครับ แต่ยิงบอลกระจายบอลมันยังดูกากๆอยู่ ความเร็วมันก็ถือว่าใช้งานได้แต่มันบางมากเลยครับ ไลกาดนี่ผมว่าไม่ไหวแล้วครับวิ่งเจ็ดลิเคเม่ไปริโอโด weak foot สองกูเคยใช้ไอดีน้องทรมานมากครับ คาร์ลอสนี่เก่งอยู่ครับ คาร์ลอสถือว่าใช้ได้อาจจะตัวเล็กไปหน่อย แต่ว่าแย่งบอลแย่งแย่งมงแย่งบอลนี่ดี ถ้าเล่นเป็นแบ็คที่มีที่มีการบุกด้วยเนี่ยตอบโจทย์ครับ โรนัลดินโญ่นี่เก่งเลยครับ เก่งเลย skill move ห้า weak foot สี่แต่ว่าเรื่องของลูกยิงอะไรอาจจะไม่จัดเท่าพวกพี่ๆที่อยู่แถวบน แต่ว่าเรื่องของ dribbling อะไรอย่างงี้ก็จะเหนือกว่าครับ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็น trickster trickster ภาคนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยดุไม่มีท่าที่แบบว่าใช้ skill move แล้วบอลติดขาแล้ววิ่งเข้าโกล แบบ bug ภาคไหนนะที่ที่แม่งใช้ skill move แล้วบอลติดขาแล้ววิ่งเข้าโกลเลย trickster ภาคนี้ไม่ค่อยแผ่วๆครับค่อนข้างเงียบสำหรับ trickster <coughs> ฐานมาโดอ้วนครับ แน่นอนครับ อาจจะจ่ายบอลแย่นะ ถ้าเทียบกับลิงข้างบนจ่ายบอลแย่ แต่เรื่องของความเป็น striker ห้าห้า quick step ทองนี่สบาย รูนี่ รูนี่ที่ผมว่า อืม ลังเลอยู่เหมือนกันนะ อ่า ถ้าชาวตันกับด็อกบาร์อยู่นะ รูนี่คงต้องถอยมาหน่อย ถ้าชาวตันกับด็อกบาร์อยู่นี้เป็นสายยิงแรงเหมือนกันครับ เป็นสายยิงแรงเหมือนทื่อๆ หนาๆ ตันๆ ไถๆเหมือนด็อกบาร์เลย แต่พอไปเทียบกับด็อกบาร์เนี่ย ด็อกบาร์จะได้เปรียบเรื่องลูกกลางอากาศ จะเล่นลูกกลางเล่นเล่นลูกบนแอร์ดีด้วย รูนี่จะเน้นลูกบนพื้นมากกว่า เอียนรัดกับโปกครับ สว่างนี่ผมว่าเก่งเลย สว่างผมว่าเก่งเลย stat นี่ดีมากก็ relentless ก็ถือว่า basic สำหรับกองกลางครับ เชอรินผมว่าพอได้ เชอรินปั่นทองทรงคล้ายๆกับ ลาอูน เหมือนเป็นลาอูนหญิง เชอริน ลาอูนหญิง ซานเชสกระโปงหมาครับ สโคกระโปงหมา ไซไซเกอร์กระโปงหมา โซคราเตสผมว่าไม่ไหวจริงๆ ฝืนใช้ได้อะโซคราเตสผมว่าฝืนใช้ได้ในตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม เท่านั้นเลยนะ ซี เอ เอ็ม เท่านั้นเลยนะครับ สายจ่ายบอลยิงบอลแต่ว่าทื่อมากหนืดมาก โซคราเตสนี่หนืดมากครับ เทียเลอร์กระโปงหมาเชฟเชนโก้กระโปงหมาสมิธพอฝืนใช้ได้สตรง stat มันจะอยู่ในเกรดใช้งานยิงคมจ่ายบอลพอได้ความคล่องตัวพอมีความเร็วพอมีแต่เสียดายมันเป็น dead ball ไงอาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์กับกองหน้าหน่อยตอยขอบนี่ผมว่ากลางๆครับติด weak foot สามทรงคล้ายๆพุสกัส ทรงคล้ายๆพุสกัสแต่ว่าไอ้ตัวนี้จะยิงคมอย่างเดียวจ่ายไม่ได้ดีมากมี take diff ทรงคล้ายๆพุสกัสสำหรับสตอยคอฟนะ ทูรามนี่ผมว่าเก่งครับ แบ็คนะผมชอบแบ็คมากกว่าถ้าเป็นแบ็คจ่ายบอลจ่ายจ่ายเป็นแบ็คผมเล่นแบ็ครับอย่างเงี้ย defense physical อย่างเงี้ยดีแต่พอไปยืนตรงกลางเป็นเซนเตอร์อะไรเงี้ยรูปร่างมันไม่ค่อยแบบปะทะแบบไม่ค่อยดุอะ ตูเคอร์กระโปงครับบาเทนกระโปงครับ วันเดอร์ซาที่ผมว่าเก่ง ใช้ได้อยู่วันเดอร์ซาผมว่าเป็น จี เค ไอคอนอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าเออโอเคไว้ใจได้ครับ วันนี้เซอร์ลอยกระโปงครับเพอร์ซี่กระโปงครับฮวนเซบาสเตียนเวรอนกระโปงครับวิดิตนี่ผมว่าฝืนใช้แล้วกันยุคนี้ผมว่าเราหาเซนเตอร์ที่ดีกว่านี้ได้สบายๆแล้ววิดิตตอนนี้ครับวิ่งเจ็ดแปดไม่ค่อยไม่ค่อยไหวแล้ว วิเอล่าถ้าในฐานะ ซี ดี เอ็ม ผมว่ามันก็เก่งในฐานะ ซี ดี เอ็ม นะ แล้วเราเล่น ซี ดี เอ็ม จริงนะสมมติเล่นกลางสามอย่างเงี้ยมีหลุมเป็น ซี ดี เอ็ม ตัวหนึ่งอย่างเงี้ย เก่งครับแย่งบอลดีมาก กังวลเรื่องจ่ายบอลอย่างเดียววิเอล่า แต่ว่าแย่งบอลโคตร perfect เลย เอียนไรกระโปงหมาซาบี้อลอนโซกระโปงหมาซาบี้ผมว่าพอใช้ได้พอใช้ได้ความคล่องตัวจัดจ่ายบอลดีแต่ที่เหลือแต่ที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรแต่ว่าเรื่องความคล่องตัวจ่ายบอลที่มันดีจริงๆครับ ยาชินนี่ผมว่าเก่งอยู่นะเกรดเดียววันเดอร์ซาเกรดเดียวบุฟฟอนนะครับอาจจะตัวไม่สูงมากแต่แม่งหนึบปฏิกิริยาแม่งดีครับ ซัมบอตต้าที่ผมว่ากลางๆยุคนี้ มันดีตรงที่ว่ามันยืนได้สองฝั่งแล้วก็ weak foot ห้าครับพอ weak foot ห้ามันก็ยืนได้สองฝั่งโดยไม่เคอะเขินไงอันนี้คือข้อดีของมันครับ stat พอได้ไม่ได้ดีมากครับ สถิติที่ผมว่าฝืนใช้ละ ซิโก้ผมว่าเก่งครับซิโก้ห้าห้าด้วยตัวนี้อ่าแต่ว่า stat อาจจะแบบไม่ได้แบบจีจาร์ดเท่าลูกพี่แล้วก็มี dead ball ครับนะ ซีดานนี่ผมว่าเก่งครับซีดานสำหรับ ซี เอ็ม นะผมถือเป็น ซี เอ็ม นะถ้า ซี เอ็ม ก็เก่ง ซี เอ็ม ก็เก่งครับแต่ว่าติดเรื่องเดียวเลยที่ทุกคนบ่นกันก็คือแม่งหนืด แม่งหนืดจริงหนืดมากซีดานไอ้เหี้ยแต่คองบุงคองบอลอะไรดีเวลาโยนบอลให้มันจับนี่คือบอลเดียวอยู่ครับไอ้เหี้ยแต่หนืดมากนะแล้วก็สุดท้ายครับโซล่าผมว่ากลางๆครับเป็นสายปั่นบอลกลางๆครับ โอเคหมดเฮีย ชไมเคิลหายเออว่ะร้อยเก้าตัวเฮียหายไปตัวหนึ่งก็คือชไมเคิลครับอ่ะชไมเคิลชไมเคิลผมว่าก็อยู่เกรดเดียวกับพวกวันเดอร์ซายาชินนี่แหละเนี่ยจะอยู่เกรดเดียวกันครับวันเดอร์ซายาชิน จะอยู่เกรด A เนี่ยแหละชไมเคิลหายไปไหนวะไอ้เฮียไม่ครบหรอวะนึกว่าครบนั่นแหละ โอเคเท่านี้ เท่านี้ครับ อย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะแล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผมสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า